เอ่อ อย่าไปเจ้าคิดเจ้าแค้นกับอะไรที่เขากลับตัวกลับใจแล้วเลยค่ะพี่หนูขออภัยนะ อย่าว่าเขาตีเนียนเลยอย่างน้อยนะคะ ตอนนี้แม่สายอมรับว่ากระแสเกี่ยวกับคดีชมพู่มันตก อย่างน้อยอ่ะ มาดามลาเต้เขาก็ช่วยเอาคลิปเอานู่นเอานั่นเอานี่เราไปลง นะ มันเป็นการโปรโมทเราในตัวด้วยพี่เขาช่วยขาย อืม เขาก็ช่วยให้เรามีมีอยู่ในหน้าจอ เพื่อให้คนรู้จักเรา แล้วก็ มีส่วนที่ทำให้เราขายของได้ด้วยพี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะไอ้เรื่องเมื่อก่อนคราวก่อนเรื่องลึกๆเมื่อก่อนน่ะ เขาก็ขอโทษเราแล้วนะ อย่างน้อยตอนนี้ ถึงวันนี้จะสี่ปีแล้ว คนที่ไม่เคยขอโทษแม่สาเลยก็คือน้องชายแม่สาเอง นะ อะไรที่มันอภัยให้กันได้ก็อภัยให้กันไป ดีไหม <chuckles> แม่ครับผมขอถามหน่อยครับว่าทำไมไหลมันขับรถให้แม่บ่อยขนาดนั้นเลยเหรอครับเห็นมันพูดจังเลย ไม่บ่อย แต่ไหลมันอยากขับรถแม่ มันบอกว่ารถแม่นิ่มจนมันอยากไปออกฟอร์จูเนอร์ นะ จ้าพี่ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้าใจนะ เขาก็มายืนอยู่ฝั่งเราแล้วพอเขามายืนแล้วเขาก็ไม่ได้โลเลไปไหน อย่างน้อยน่ะ ตอนที่แม่สาไม่มีกระแสไม่มีอะไรเลย เขาก็ยังช่วยเอาคลิปเอาอะไรเราไปเปิด เพื่อที่ให้คนรู้จักเราแล้วแม่สาเป็นเป็นแม่ค้าออนไลน์อ่ะเอาจริงๆนะ ถ้าไม่มีคนที่เอาคลิปเราไปโชว์เอาคลิปเราไปขึ้นอะไรพวกเนี้ย คนที่รู้จักเรามันก็จะลดน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนหมดแสงจนจนขายของไม่ได้ อันนี้มันคือเรื่องจริงแม่สาพูดไปตามตรงนะคะ พอไม่มีไม่มีใครรู้จักเราแล้วก็ขายของไม่ได้อะค่ะ นะเราถือเอาข้อดีของเขาเพื่อที่จะแบบว่าอย่างน้อย ก็ถือเป็นการตอบแทนเราเพื่อมิตรภาพที่มันจะดีไปข้างหน้าต่อไปยังดีกว่า ก็จะดีกว่า อย่างน้อยอ่ะ พวกเขาดีกว่า คนที่ อ้างคำว่าครอบครัวกับแม่สาในตอนนี้ด้วยซ้ำไป นะ เขาเคยยืนฝั่งนู้นมาครึ่งหนึ่งและตอนนี้เขามายืนฝั่งนี้ เต็มตัวแล้ว เขาก็ยังไม่เป๋เลย แม้ว่าเขาจะเอาคลิปใครต่อใครมาขึ้น แต่เราก็ดูคอมเมนต์ทางใต้คลิปได้ เจ้าของช่องสามารถควบคุมคอมเมนต์ได้นะคะนะ เจ้าของช่องสามารถควบคุมคอมเมนต์ได้ ไม่ว่าใครจะคอมเมนต์แห้งหรือคอมเมนต์สดนะ ถ้าเขาจงใจที่จะให้เกิดผลร้ายกับเรา เขาจะไม่ลบคอมเมนต์ที่มีคนพูดไม่ดีกับเราออก ใช่ มีมิตรดีกว่ามีศัตรู นะ พี่นาชี้ข้างบน พี่เกสรสวัสดีค่ะ ชี้บนอะไรเอ่ย หนูพูดตรงๆจ้ะพี่กะทินะ หนูจะพูดไปตามตรงอย่างนี้เลย อย่างน้อยเมื่อก่อนเขาเคยยืนยืนอยู่ตรงนู้น เขายืนเขามั่นคงกับตรงนู้น แต่พอเขามาเขายืนตรงนี้ เขาก็มั่นคงกับตรงนี้ค่ะ หนูไม่เห็นเขาว่าจะโลเลเป๋ไปเป๋มาอย่างน้อย ไอ้คนที่มันไหลเนี่ยนะ มันก็ยังเลื้อยอยู่ โดยที่มันไม่ได้สนใจว่าใครจะเจ็บปวดหรืออะไรเลย เขายืนเขาก็ยืนน่ะ นะ เป็นกำลังใจให้กันดีกว่านะ จ้าพี่พิกุล ขอบคุณมากๆที่เข้าใจนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้าใจ แม่สาว่า ถ้าเขาไม่ทำไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดถึงขั้นแบบว่าคอขาดบาดตายอะไรอะไรที่ให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันแล้ว ตอนที่เขามายืนอยู่เนี่ย หลังจากที่เขาย้ายมาแล้วเขายืนอยู่เขามั่นคงไหม นะ แล้วเขาไม่ได้มาเกาะมาแกะมาอะไรแล้วนะ ไม่ได้มีแบบ อย่างนั้นน่ะ อย่างน้อยๆตอนนี้ <chuckles> ความดามงดราม่ามันก็ไม่ได้มาจากเขาก็แล้วกัน <chuckles>